หมอบกายวจีของมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา
กราบองค์พระสัมมาเทพพระบาทชินวร
ตั้งแต่องค์ปฐมองค์บรมชินเอนทร
ทักตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นธาตุขันธ์
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของอภิวัน
อดีตธรรมราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ถึงภัทรกับนี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มาการเวลาต่างกันไป
พระนามกุปูสันองค์ต้นนั้นเลิศกว่าใคร
ไตรภพต่างนบไทยสิริยิ่งสุริโย
องค์สองพระนามว่าพระโคนาคมโน
ยศยิ่งเดชพินโยเป็นจอมปราดเลิศปัญญา
องค์สามนามพุทธกัสสปะธรรมราชา
มหากรุณาธิคุณยิ่งจักรวาล
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจขอมนมัสการ
ทะแจ้งโพธิญาณองค์ชินนะ ปัจจุบัน
นามว่าพระโคตมะสัมพุทธะ อรหันต์
ประกาศสัจธรรมประดิษฐ์มันศาสนา
นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเรื่อยมา
ประกาศศาสนาทรงพระชนแปดสิบพัน
ทะมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตราบนิรันดร์
มาตราบเท่าทุกวัน ด้วยมหากรุณา
อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
อนาคตจักมาตรัสรู้ทุกพระองค์
องค์ห้าพระศรีอานทะรอการเสด็จลง
มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัมมาองค์ต่อไป
คุณแห่งพระสัมมา มิอาจหาสิ่งเปรียบได้
ประมวลพระคุณใหญ่ รวมลงได้สามประการ
มหาปัญญาหนึ่งญาณลึกซึ้งสุดประมาณ
สัพพัญญุตญาณพระคุณแห่งชินวร
มหากรุณายิ่งมหาสีทันดร
คุณแห่งพระชินวรเป็นข้อสองต้องนำพา
มหาบริสุทธิ์พระวิมุตติบ่วงตัณหา
เพียบพร้อมด้วยลีลาศิลวัตคุณข้อสาม
พุทธะทุกพระองค์พระล้วนทรงสามคุณงาม
ข้าขอสวดประนามเพื่อบูชาพระพุทธคุณ
มอบกายวจีข มมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา
กราบองค์พระสัมมาเทพพระบาทชินวร
ตั้งแต่ องค์ปฐมองค์บรมชิเนนทร
ทะตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นธาตุขันธ์
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของอภิวัน
อดีตธรรมราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ถึงภัทรกับนี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มา การเวลาต่างกันไป
พระนามกุกุสันองค์ต้นนั้นเลิศกว่าใคร
ไตรภพต่างนบไทยสิริยิ่งสุริโย
องค์สองพระนามว่าพระโคนาคมโน
ยศยิ่งเดชพิญโย เป็นจอมปราชญ์เลิศปัญญา
องค์สามนามพุทธ กัสสปะธรรมราชา
มหากรุณาธิคุณยิ่งจักรวาล
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของนมัสการ
ทะแจ้งโพธิญาณองค์ชินนะ ปัจจุบัน
นามว่าพระโคตมะสัมพุทธะ อรหันต์
ประกาศสัจธรรม ประดิษฐ์มันศาสนา
นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเรื่อยมา
ประกาศศาสนาทรงพระชนแปดสิบพัน
ทะมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตราบนิรันดร์
มาตราบเท่าทุกวัน ด้วยมหากรุณา
อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
อนาคตจักมาตรัสรู้ทุกพระองค์
องค์ห้าพระศรีอานทะรอการเสด็จลง
มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัม มาองค์ต่อไป
คุณแห่งพระสัมมามิอาจหาสิ่งเปรียบได้
ประมวลพระคุณใหญ่ รวมลงได้สามประการ
มหาปัญญาหนึ่งญาณลึกซึ้งสุดประมาณ
สัพพัญญุตญาณพระคุณแห่งชินวร
มหากรุณายิ่งมหาสีทันดร
คุณแห่งพระชินวรเป็นข้อสองต้องนำพา
มหาบริสุทธิ์พระวิมุตติบ่วงตัณหา
เพียบพร้อมด้วยลีลาศิลวัตคุณข้อสาม
พุทธะทุกพระองค์พระล้วนทรงสามคุณงาม
ข้าขอสวดประนามเพื่อบูชาพระพุทธคุณ
มอบกายวจีของมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา
กราบองค์พระสัมมาเทพพระบาทชินวร
ตั้งแต่องค์ปฐมองค์บรมชิเนนทร
ถ้าตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นธาตุขันธ์
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของอภิวัน
อดีตธรรมราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ถึง ภัทรกับนี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มาการเวลาต่างกันไป
พระนามกุกุสันองค์ต้นนั้นเลิศกว่าใคร
ไตรภพต่างนบไทยสิริยิ่งสุริโย
องค์สองพระนามว่าพระโคนาคมโน
ยศยิ่งเดชพินโยเป็นจอมปราดเลิศปัญญา
องค์สามนามพุทธ กัสสปะธรรมราชา
มหากรุณาธิคุณยิ่งจักรวาล
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจขอมนมัสการ
ทะแจ้งโพธิญาณองค์ชินนะ ปัจจุบัน
นามว่าพระโคตมะสัมพุทธะ อรหันต์
ประกาศสัจธรรม ประดิษฐ์มันศาสนา
นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเรื่อยมา
ประกาศศาสนาทรงพระชนแปดสิบพัน
ทะมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตราบนิรันดร์
มาตราบเท่าทุกวัน ด้วยมหากรุณา
อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
อนาคตจักมาตรัสรู้ทุกพระองค์
องค์ห้าพระศรีอานทะรอการเสด็จลง
มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัมมาองค์ต่อไป
คุณแห่งพระสัมมา มิอาจหาสิ่งเปรียบได้
ประมวลพระคุณใหญ่ รวมลงได้สามประการ
มหาปัญญาหนึ่งญาณลึกซึ้งสุดประมาณ
สัพพัญญุตญาณพระคุณแห่งชินวร
มหากรุณายิ่งมหาสีทันดร
คุณแห่งพระชินวรเป็นข้อสองต้องนำพา
มหา บริสุทธิ์ทวิมุตติบ่วงตัณหา
เพียบพร้อมด้วยลีลาศิลวัตคุณข้อสาม
พุทธ ทุกพระองค์พระล้วนทรงสามคุณงาม
ข้าขอสวดประณามเพื่อบูชาพระพุทธคุณ
มอบกายวจีของมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา
กราบองค์พระสัมมาเทพพระบาทชินวร
ตั้งแต่ องค์ปฐมองค์บรมชิเนนทร
ทักตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นธาตุขันธ์
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของอภิวัน
อดีตธรรมราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ถึงภัทรกับนี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มาการเวลาต่างกันไป
พระนามกุกุสันองค์ต้นนั้นเลิศกว่าใคร
ไตรภพต่างนบไทยสิริยิ่งสุริโย
องค์สองพระนามว่าพระโคนาคมโน
ยศยิ่งเดชพินโยเป็นจอมปราดเลิศปัญญา
องค์สามนามพุทธ กัสสปะ ธรรมราชา
มหากรุณาธิคุณยิ่งจักรวาล
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจขอมนมัสการ
ทะแจ้งโพธิญาณองค์ชินนะ ปัจจุบัน
นามว่าพระโคตมะสัมพุทธะ อรหันต์
ประกาศสัจธรรม ประดิษฐ์มันศาสนา
นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเรื่อยมา
ประกาศศาสนาทรงพระชนแปดสิบพัน
ทะมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตราบนิรันดร์
มาตราบเท่าทุกวัน ด้วยมหากรุณา
อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
อนาคตจักมาตรัสรู้ทุกพระองค์
องค์ห้าพระศรีอานทะรอการเสด็จลง
มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัมมาองค์ต่อไป
คุณแห่งพระสัมมา มิอาจหาสิ่งเปรียบได้
ประมวลพระคุณใหญ่ รวมลงได้สามประการ
มหา ปัญญาหนึ่งญาณลึกซึ้งสุดประมาณ
สัพพัญญุตญาณพระคุณแห่งชินวร
มหากรุณายิ่งมหาสีทันดร
คุณแห่งพระชินวรเป็นข้อสองต้องนำพา
มหาบริสุทธิ์พระวิมุตติบ่วงตัณหา
เพียบพร้อมด้วยลีลาศิลวัตคุณข้อสาม
พุทธะทุกพระองค์พระล้วนทรงสามคุณงาม
ข้าขอสวดประณามเพื่อบูชาพระพุทธคุณ
มอบกายวจีของมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา
กราบองค์พระสัมมาเทพพระบาทชินวร
ตั้งแต่ องค์ปฐมองค์บรมชิเนนทร
ทะตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นธาตุขันธ์
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของอภิวัน
อดีตธรรมราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ถึงทัตทระกับนี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มาการเวลาต่างกันไป
พระนามกุปูสันองค์ต้นนั้นเลิศกว่าใคร
ไตรภพต่างนบไทยสิริยิ่งสุริโย
องค์สองพระนามว่าพระโคนาคมโน
ยศยิ่งเดชพินโยเป็นจอมปราชญ์เลิศปัญญา
องค์สามนามพุทธ กัสสปะธรรมราชา
มหากรุณาธิคุณยิ่งจักรวาล
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจขอมนมัสการ
ทะแจ้งโพธิญาณองค์ชินนะ ปัจจุบัน
นามว่าพระโคตมะสัมพุทธะ อรหันต์
ประกาศสัจธรรมประดิษฐ์มันศาสนา
นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเรื่อยมา
ประกาศ สนาทรงพระชนแปดสิบพัน
ทะมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตราบนิรันดร์
มาตราบเท่าทุกวันด้วยมหากรุณา
อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
อนาคตจักมาตรัสรู้ทุกพระองค์
องค์ห้าพระศรีอานทะรอการเสด็จลง
มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัมมาองค์ต่อไป
คุณแห่งพระสัมมามิอาจหาสิ่งเปรียบได้
ประมวลพระคุณใหญ่ รวมลงได้สามประการ
มหาปัญญาหนึ่งญาณลึกซึ้งสุดประมาณ
สัพพัญญุตญาณพระคุณแห่งชินวร
มหากรุณายิ่งมหาสีทันดร
คุณแห่งพระชินวรเป็นข้อสองต้องนำพา
มหาบริสุทธิ์พระวิมุตติบ่วงตัณหา
เพียบพร้อมด้วยลีลาศิลวัตคุณข้อสาม
พุทธะทุกพระองค์พระล้วนทรงสามคุณงาม
ข้าขอสวดประณามเพื่อบูชาพระพุทธคุณ